สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเคติดตุ๊ดวันนี้เราจะมาเล่นเกม
คนไปโทษนะ
โทษกระดานบิทครับว่าขอบคุณที่นำความหายนะมาให้
Sandbox อันนี้ โอ้
ลูน่าเข้ามาไม่ถึงเดือนเงินเม็ดเลย
พับหน้าจอนี้ก่อน
เงินเม็ดเลย
อ่า
นี่ฮะ
ภาษา
ส่วนเกมต่อไปก็จะเป็น
ภาษาใต้นะ
เกม GTA V เมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว
ยอดผมขอถอนลูน่าออกจากกระดาน
หนึ่งคลิป คลิป คลิป
ผมเพราะตอนนี้ไม่มีเงินเหลือแล้ว
คลิป
ต้องขอบคุณกระดานบิทครับ นำความหายนะเข้ามาไม่ถึงเดือน เม็ดแล้ว
รอแป๊บหนึ่ง
ไปโทษเขาไม่ได้
ไม่ได้นะเปิดความเสี่ยง
มันเป็นเหรียญ เนี่ยเหรียญลูน่ามันเป็นกระแสจะตายปีที่แล้วไม่เห็นเลย
reload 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 อุ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นอีก
ขึ้นแล้วขึ้นอีกแล้วเขาก็เล่นกันเยอะด้วย ไอ้
เดือนมโหฬาร
ม้าน่ะไอ้ม้าน่ะถือเยอะด้วย ม้าตายไปไหนไม่รู้เนี่ยม้าไม่มาเป็นเดือน
ใช่ไหม
<laughs> ม้าไม่คุยในกระดานนานแล้ว ใครก็ถามหาอยู่ม้าไม่มาเลยนะม้าหายไปไหนไม่รู้
พ่อ password
password ตัวไหน
อ๋อ แล้วหนูก็กำลังอัดวิดีโอด้วยอ่ะ
password ของ Roblox
ของ อักติด Sandbox นั้นอ่ะ เนี่ย อันนี้
อ๋อ ตัวนี้น้องคุณต้องปิดวิดีโอก่อนจะถ่ายวิดีโอ เพื่อให้เพื่อนรู้ password ไม่ได้ เพราะไม่นั้นเพื่อนก็สามารถ